บดมามาเร็วจังวะเนี่ย
ผมไม่รู้จะทำอะไรอะพี่อยู่บ้านสบายสบายก็ใช้ ให้เมียทำนู่นทำนี่หมดแล้วซักผ้ากวาดบ้านทำกับข้าวรับลูก ผมก็ชิวๆแล้วว่าพ่อบ้านอะสบายสบายพ่อบ้านแบบ ไม่ต้องทำอะไรอะ
แล้วแฟนจะไม่ว่าเหรอ
โอ้เมียอยู่ในโอวาทผมหมดแล้วพี่ไม่ก่อนโอ้สบายสบาย
คุณทำอะไรอ่ะ
อ๋อเนี่ยกำลังเตรียมเครื่องที่จะทำแกงแคหมูป่าให้กินพอดีได้หมูป่าจากฟาร์มเลี้ยงมาสองโล แล้วก็เดี๋ยวแบ่งไว้ผัดเผ็ดด้วยเดี๋ยวคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวไปเสริมสวยก่อนแล้วกันเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาเนี่ยผมไปรับลูกเสร็จแล้วคุณมากินข้าวอย่างเดียวเลยนะโอเคนะ
โอเค
เรียบร้อยครับไปแล้ว
บดมามาเร็วจังวะเนี่ย
ผมไม่รู้จะทำอะไรอะพี่อยู่บ้านสบายสบายก็ใช้ ให้เมียทำนู่นทำนี่หมดแล้วซักผ้ากวาดบ้านทำกับข้าวรับลูก ผมก็ชิวๆแล้วว่าพ่อบ้านอะสบายสบายพ่อบ้านแบบ ไม่ต้องทำอะไรอะ
แล้วแฟนจะไม่ว่าเหรอ
โอ้เมียอยู่ในโอวาทผมหมดแล้วพี่ไม่ก่อนโอ้สบายสบาย